สวัสดีทุกท่านนะ ไม่ต้องทำลายไหลอยากกินมาเองนะฮะ CHANAVEE พิกัดอยู่ที่ท่าน้ำพระประแดงท่าเรือข้ามฟากแหละ
ครับ
พิกัดผมอยู่ร้านเจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้สวัสดีเจ๊หนิงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เจ๊หนิง เราแทบไม่ต้อง present อะไรร้านเจ๊เลย คือคนมันรู้จักอยู่แล้วอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยคืออะไรเจ๊หนิง
อันนี้คือเป็ดย่างค่ะ
เป็ดย่างคือจะออกสีส้มๆส่วนอันนี้คือ
ใช่ส้ม เป็ดพะโล้ค่ะ
ออกสีน้ำตาลสีออกสวยๆเหมือนกาแฟอะ
ออก ใช่ใช่
นะฮะคือเราจะขายหลักๆ2อย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อปัจจุบันเนี่ยเป็ดย่างอยู่ที่ตัวละเท่าไหร่
320 บาทค่ะ
เฮ้ยได้กำไรแล้วเหรอเป็ดมันแพงไหมเหรอ
พออยู่ได้ลูกค้าซื้อไหวเราอยู่ได้อืม
320
ถูกต้อง
แล้วเป็ดพะโล้ล่ะ
ราคาเดียวกันเลย320 บาท
ง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ใช่คิดเงินง่ายๆสบาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านไม่มีเงินสดท่านสามารถสแกน QR Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกัน
ๆใช
เดี๋ย่วนี้มันก็ไฮเทคแล้วไง
อือหือ
เจ๊หนิง ขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออกท่านสามารถเข้าแอปค้นหาคำว่าอะไรบ้างครับ
เจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้ท่าน้ำพระประแดงมีไลน์แมนมีโรบินฮูดค่ะ
แอปอะไรบ้างเอ่ย ค้นหาได้ตามป้ายเลยเจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้
ใช่ อือหือ
รอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านท่านนะครับนะในกรณีขี้ออกจากบ้านนะฝนตกแดดออกก็ตามนั้นเลยนะฮะ
อือหือ
โอ้โห
จะย่างครึ่งพะโล้ครึ่งก็ราคาเดียวกันผสมได้
อ๋อเอา mix คนละครึ่งตัวก็ได้
ใช่
ใช่ไหมครับและที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่เป็ดไงเราก็ยังมีเครื่องใน
ใช่มีเครื่องในมีเลือดที่ร้านจะมีสองรายการ
อ๋อเจ๊ครับขอเบอร์เจ๊หนิงหน่อยเผื่อมีใครจะติดต่ออะไรเข้ามา
อืม จ้ะ เบอร์ตามหน้าร้านเลยนะคะ 0843605373ค่ะ
เจ๊หนิงร้านเจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้อย่าเรียกเจ๊หนิงว่าเจ๊มะลินะเพราะเจ๊มะลิคือชื่อขอ
ของแม่นะคะ <laughs> ของคุณแม่นะคะ
งคุณแม่ นะผมเองตอนแรกยังเข้าใจผิดอะนึกว่าเจ๊มะลิบอกไม่ใช่
เออ นะคะ
เจ๊หนิงซึ่งเป็นลูกนั่นเอง
เออ
นะฮะก็คือเจ๊มะลิเนี่ยเราได้สร้างตำนานอยู่ตรงเนี้ยท่าน้ำเรามานานเนี่ย
นานมากแล้วนะตัวเอง
ประมาณเท่าไหร่เจ๊หนิง
เกิน35 ปีอ่ะ อืม
คือยังพบคือผมอะบอกตามตรงนะผมมาท่าน้ำผมก็ต้องเห็นร้านนี้หลักๆแล้ว
เออใช่ใช่เพราะเราอยู่กันมานานมากๆอืม
อ๋อแล้วปกติเนี่ยเราขายเป็ดอย่างเดียวเอาแล้วน้ำจิ้มเราไม่มีเหรอ
เรามีน้ำจิ้มมีน้ำพะโล้มีน้ำราดหน้าข้าวหน้าเป็ดให้ใช่
อ๋อนี่ใช่ไหมน้ำจิ้ม ขอดูหน่อยเลยได้ไหม
ได้เลย
นี่ให้ท่านดูเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยมี่เป็ดมันไม่มีน้ำจิ้มมันไม่ได้ไงในวงปาร์ตี้
ใช เออใช่
ร้านเรามีขออนุญาตนะเจ๊หนิง
มี หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย
โอ้โห ผมอยู่นี่กลิ่นทะลุแมสเลยนะ
ใช่ อันนี้เราใช้พริกแท้มะนาวจริงนะอืม
หอมหอมหอม ย้ำ ต่อให้ช่วงมะนาวแพงเราก็ใช้มะนาวจริงไม่ใช้มะนาวเทียมแน่นอน
เราก็ใส่เท่าเดิม ถูกต้องอือหือ
คือคนกินมันรู้มันย้อมแมวไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
เราก็เลยเลือกที่จะขายคุณภาพดีกว่าใช่ไหม
ถูกต้อง
นะฮะแล้วนี่คือ
อันนี้คือน้ำราดข้าวหน้าเป็ดนะคะอันนี้คือน้ำเป็ดย่าง
อ๋ออันนี้คือน้ำเป็ดย่างส่วนใสๆอันนี้คือ
ใช่ คือน้ำเป็ดพะโล้
น้ำเป็ดพะโล้
ส่วนเป็ดย่างเราก็จะมีแถมขิงดองให้ด้วย
โอ้โห ทำรายการอาหารเถอะเจหนิงเชื่อผม
นะคะ
วางยาเก่งจริงนะ
<laughs>
นี่คือ
ไอ้น้ำจิ้ม
เขาจะมีขิงดองให้แล้วก็มีน้ำจิ้มให้
อือหือ
นะฮะส่วนเป็ดไม่ต้องกลัวบางคนชอบฉ่ำๆเขาก็มีน้ำให้อีกเช่นกัน
ใช่
เดี๋ยวเรามานินทาร้านอื่นกันนะก็เดี๋ยวนี้ก่อน ข้าวมันไก่ร้านข้างหลังเจ๊เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
สดใหม่ตลอด ขาย 24 ชั่วโมง
อ๋อ ขาย24 ชั่วโมงเลย
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาแอบกินกันข้างหลังนะแต่ยังไงวันนี้ผมก็ยังไงขอขอบคุณเจ๊หนิงมากๆร้านเจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้นะครับที่
ได้เลย อือหือ ค่ะยินดีค่ะ
อนุญาตให้เรามาทำรายการในวันนี้นะฮะ
ค่ะยินดีมากมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
เจ๊หนิง ก่อนจบรายการฝากร้านนิดนึง
เป็ดอร่อยเป็ดเจ๊มะลิท่าน้ำพระประแดงค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ
สับเลยเนาะอืม
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้านะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมเจ๊หนิงจบอยู่ที่ร้านเจ๊มะลิเป็ดย่างเป็ดพะโล้ท่าน้ำพระประแดงนั่นเองนะฮะ มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้อีกติดตามกันในออกสวัสดีครับ ฟังเสียงสัตว์ก่อนเพราะแค่ไหน พี่มอส กินกี่คนเนี่ย ทั้งบ้าน โอ้ยทำไมเสียงเพราะจังเลยอ่ะ
อ่าแน่นอน
ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ยคือเสียงเพราะนะตอนสับอ่ะนี่ดู
อือฮะ หนึ่งตัว อือฮะ
3 ยี่ ถูกถูก
320 หุงข้าวอย่างเดียว มีทุกอย่างให้พร้อม